นี่ครับสุมกาเป้าไว้ครับ เพิ่มควันครับ smoke smoke เด้อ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 พอครับพอครับแน่ ขาง่วงเขาครับ อืมน่ากินขนาดครับที่มันดำนี่คือควันนะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนครับนี่ป้าแล้วครับครัวเมืองรถม้าครับผมวันนี้วัตถุดิบของเขาครับแถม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  ขางัวน้อยครับนี่อันนี้ก็ซี่โครงนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาย่างกันครับทุกคนขางัวครับอืกับซี่โครงงัวครับไปย่างกันเลย นี่ครับทุกคนเครื่องหมักของเราครับพริกไทยเม็ดครับแกนหอมป้อมนี่ขมิ้น อ่ารากผักชีครับกระเทียมแล้วก็นี่ครับเกลือสักหน่อยหนึ่งอ่า เดี๋ยวเราไปมักง่วงเขาครับผม อืม ต่อไปก็ตำเลยครับทุกคน มือป้องไว้นะครับนั่นสะเด็นไปละ <laughs> เม็ดหอมป้อมอย่าสะเด็นครับ ตำไปครับ ทำการมักเลยครับทุกคน ใส่ไปเลยครับ ซอสปรุงรสครับ ซอสหอยครับ พริกไทยครับ <laughs> หมดขวด <laughs> อันนี้ผมจะเพิ่มน้ำมันงาไปครับแน่ เนื้อมันต้องกับน้ำมันงานี่ครับมันจะเปิ้งกันหน่อย แล้วก็ ผงปรุงรสครับ เอาครับผมประมาณนี้ครับ แล้วก็คลุกเลยครับ คลุกกินงัวเขาเนี่ยครับ นี่ซี่โครง เหมาะเปื่อนๆนี่ได้ไส้ไปเลยครับนี่ นี่ขาครับ อย่างเหมาะอย่างคืออย่างคือ มักไว้นี่สักเกินชั่วโมงครับเพื่อนๆพอขาโอ้โหตอนนี้กินน้ำมันงามาแล้วครับ ดูครับ วัวน้อยย่างครับตะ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  ขยากแล้วนอปอนอ <laughs> ขยากแล้วนอปอนอ พอครับ ไปเลยย่างลมควันวันนี้ครับ อือนี่ ขาเป็นขาทุกคนขอโทษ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  นี่ครับ ใส่มันครับ ใส่อ่อนๆวันนี้ รออย่างเดียวครับกับนี่รออย่างเดียวครับ <laughs> ก็ยังกินเย็นเย็นชื่นใจเราคนเนาะ <laughs> พอครับควันขโมงส่งเสียง <laughs> เอาปิ้นหน่อยปิ้นหน่อย อืมเป็นได้ทุกคน จะให้แล้วครับ ควัน <laughs> คนอยู่ไหนควันอยู่หันบะเอ้ย เอา ย่างวันนี้ครับเออก้อยๆไฟอ่อนๆครับอันนี้ผมเลยเอาทานใส่นะครับตอนแรกใส่ไม้ไปก่อนครับ เหมือนกับลมควันไปตัวครับแน่ รอไปเนี่ยครับสามชั่วโมงครับ นี่ครับสุมกาเป้าไว้ครับเพิ่มควันครับสโมกสโมกเด้อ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  นี่ครับทุกคนนี่มดรอบนี้กับปอแล้วครับนี่น่าจะได้แล้วครับอืมกลิ่นหอมมากๆครับ ดู นี่ครับทุกคน สามชั่วโมงนะครับนี่ อืมได้ลองกินดูนะครับ อืม เหมาะทุกคนล้ำแต่นะอืม อืมหวานฉ่ำ มาทุกคน มันต้องนี่ครับ มีด โอ้ฮ้อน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  โอ้โห ฮ้อนขนาดเปื้อนๆได้เลย โอ้ โห เอาเล่นซี่โครงก่อนเลย จะกินแล้วฮ้อนเหรอ อืม อืม ล้ำแต่นะมาครับทุกคน หัวน้อยย่าง มา อ๋อเนื้อแดงๆอืม หวานเหมาะ ครับ กินกันได้ถึงบ้านเดี๋ยวนะ ที่มันแดงนี่คือมันสุกแล้วครับทุกคน ผมลมควันไว้ครับ เหมาะบางคนเขาไปนึ่งครับ วันนี้ย่างด้วยฮะ นึ่งกินมันหลักไก่ละ <laughs> นี่ครับทุกคนเมนูแล้วครับ หางวัวครับไอ้ซี่โครงวัว ย่างครับแหมจะได้ก็ฝากทุกคนติดตามเพจนะครับครัวเมืองรถม้าครับผมแล้วปะกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับขอบคุณครับ โอ้โห